สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ อยู่กันกับเกมกันดั้มวางแผนบนมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE นะครับสำหรับคลิปนี้นะ จะมาพรีวิวอัปเดตที่เหลืออยู่นะครับของช่วงเดือนเมษายนนะครับเออเกมนี้ผมยังไม่ได้ทิ้งนะ ก็ยังนั่งเล่นอยู่เหมือนกันนะครับโหกันดั้มสองเกมตอนนี้เหนื่อยมากนะครับอ่ะตอนนี้นะครับมีพรีวิวอัปเดตเข้ามาแล้วเออแล้วก็ล่าสุดนะครับ Maintenance เมื่อวานใครโดนริบเหรียญฮาโลลุงไปบ้าง <laughs> ได้ข่าวว่ามีติดลบกันด้วยนะ แต่ของผมนี่คือไม่ได้อัพนะ ก็เลยเหลืออยู่ สี่ร้อย นะครับ อ่าก็รอดไป แต่จริงๆก็คือจริงๆมันน่าจะมีประมาณ แปดพัน มั้งแต่คือเห็นแล้วล่ะว่ามันเป็นบั๊กนะ ก็เลยไม่ได้สนใจมันนะครับ อ่าแล้วก็ ในส่วนของการอัปเดตนะครับ อัปเดตที่จะเข้ามาในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับ พุธหน้า อ่าตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดไอ้นี่ด้วยนะครับ กิจกรรมใหม่ เป็นไอตัวล่าบอสระดับสามนะครับ สีน้ำเงินมาตัวแรกนะครับ drop โมดูลเทพเลยด้วยนะ อ่าเดี๋ยวเตรียมตัวลุยกันนะครับสำหรับอันนี้ ตรงนี้มีรายละเอียด spoil มาคร่าวๆนะครับว่า Mobile Suit ที่ไม่ได้มี สัญลักษณ์วงกลมนะครับ ในส่วนของพื้นที่ Underwater นะครับ จะถูกลด stat ลงนะครับ แสดงว่าเราต้องลงไปสู้กันในน้ำโอ้โห ตัวในน้ำยิ่งมีน้อยอยู่ด้วยนะครับ อ่ะแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับที่จะเข้ามาพุธหน้านะครับ ก็คือกิจกรรมนี้นะ วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสาม เมษายน Battle Rush นะครับ Battle Rush รอบนี้ โอ้โห เพิ่มด่าน Extra สาม แค่ Extra สอง ก็จะตายกันอยู่แล้ว <laughs> นะ โอ้โห ไล่คนรัวๆนะ กิจกรรม ก็โหดขึ้นนะครับ แถมมีริบของคืนอีก <laughs> ตอนนี้นี่แบบเหนื่อยเลยนะครับ คนหนีไป เอส ดี G Gen หมดแล้วเนี่ย อ่ะ ตอนนี้นะครับ ของรางวัลก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะ อ่ะ ตัวตั๋ว Dedicate Custom นะครับ อันนี้ได้จาก สุ่มตัวที่อยู่ในตู้นะครับ กลายเป็น แปดพันหกร้อยเก้าสิบห้า ใบ ตัว ยู อาร์ นะครับ แล้วก็พวกตั๋ว รางวัลอื่นๆนะครับ R Custom เอส อาร์ Custom แล้วก็ ยู อาร์ Custom Ticket เพิ่มจาก หกพันสามร้อยสิบ ใบเป็น เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ศัตรูเป็นสีม่วงนะครับ ตู้สีเหลืองมา อ่า เดี๋ยวเราไปดู คิดว่าผมคิดว่าน่าจะไวท์ไรเดอร์นะ อ่า แล้วก็ในส่วนของปลายเดือนนะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด เมษายน ตรงนี้นะครับ เอ๊ะทำไมมันห่างกัน ห้า วัน กิจกรรมมันดูกระชั้นชิด อ่า ตรงนี้นะครับ อ่า ศัตรูเนี่ยก็เป็นสีม่วงอีกเช่นกันนะครับ นั่นแปลว่า ตู้เหลืองมาอีกตู้หนึ่ง โอ้โห แสดงว่าเดือนนี้เหมาตู้เหลืองเลยนะครับ ของรางวัลก็เพิ่มขึ้นเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้ custom มันเป็น สิบหก แล้วนะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าตัวอะไรจะมานะ ไปที่เซิร์ฟ เจ พี กัน ล่าสุดนะครับ ตู้ที่มาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นอันนี้ใช่ไหมวันพุธนะครับ Narrative นะครับ ตัวนี้มัน buff สาย generic กับ sniper นะครับ ผมก็เลยคิดว่าตู้ถัดไปเนี่ย น่าจะเป็นไวไรเดอร์นะครับ ซึ่งเป็น sniper เหลืองนะ มันจะได้มา buff พอดี แล้วขายตัวนี้ไปด้วยนะครับ ตัวนี้มีโอ้ใช่แน่นอนต้องมาคู่กัน เพราะว่าตัวนี้พอเปิด ulti นะครับ มันจะมี Assault Mode สามสิบ วิ โหมดโจมตีแบบบ้าคลั่งนะ คือเน้นเรื่องโจมตีเยอะนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะ ปลายเดือนน่าจะเป็น New Double Fin นะครับ ซึ่งมี Assault Mode เหมือนกันนะ ชัวร์ๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือตัว White Rider นะ เป็น sniper นะครับ สาย damage มี Max Cap Damage อาวุธที่สาม สองแสนนะ เพิ่มความแม่นนะครับ เพิ่มหลบได้ โอ้ เหมือนจะมีเกรด อี เอ็กซ์ มาตั้งแต่ต้น เก้าสิบเก้า เลยเหรอ ฟื้นฟูเกรด ulti เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คือเริ่มมา ulti เลยนะตัวนี้ ถ้าจะเอาเรื่องเอามายิงตัวสีม่วง เอ หรือว่าเดือนหน้า ตัวม่วงโหดๆมันจะมาวะ มันเอาสีทองมาดักไว้ก่อน <laughs> ก็เป็นไปได้นะ แล้วก็ตัวที่จะมานะครับ ในส่วนของตู้ limited ปลายเดือนนะครับ คิดว่าคงไม่พ้น New Double Fin คือถ้า คือถ้าสัปดาห์หน้าเป็น White Rider นะ ตัวนี้จะมาต่อนะครับ ในช่วงปลายเดือน New Double Fin นะครับ ตัวนี้มี Assault Mode เหมือนกันเมื่อเปิด ulti นะครับ สิบ วิ เห็นป่ะ มัน มันจะต้องมาพร้อมกันนะครับ เออ ตัวนี้แน่ๆเลยนะครับ พร้อมกับอัมโร ตัวนี้เป็นตัว damage โหดเลยนะ โหดกว่าไอ้ซาซาบีเหลืองไปเยอะเลยนะครับ ตัวนี้โหดมากนะ อยู่ที่ว่า damage เต็มหรือยัง มีงบหรือเปล่า เท่านั้นเองนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในวิกิกัน สำหรับทั้ง White Rider นะครับ แล้วก็ New Double Fin ตอนนี้ไม่มีติด tier list ใน arena ของ เจ พี ปัจจุบันนะครับ เพราะว่าระยะอายุเซิร์ฟมันต่างกันเยอะนะ เซิร์ฟญี่ปุ่นไป สอง ปีมากกว่าเรานะครับ ประมาณ สอง ปีนะอ่ะแต่ว่าในส่วนของ tier PVE นะครับ ใน Co-op Raid Boss หรือว่า Clan Battle นะครับ ตัว New Double Fin ยังติดอยู่ใน tier A นะครับ ก็ถือว่าทำ damage ได้ดีเยี่ยมนะครับ เท่าๆกับพวก Magna Madel นะครับ รวมถึงไอตัวยิงจรวดสีแดงด้วยนะ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด นะครับ อ่ะ ตรงนี้คะแนนของ White Rider นะครับ สาย sniper สีเหลือง คะแนน เจ็ดจุดห้า เท่านั้นนะครับ เป็น New Type Killer ตัวนี้น่าจะเป็นหุ่นตัวเอกหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่ใช่ เป็นหุ่น Rival นะครับ เป็นหุ่นคู่แข่ง โอเค ไม่ใช่หุ่นตัวเอกนะ โอ้แต่ที่น่าสนใจคือ ulti เร็วอะนะครับ อ่ะสำหรับ skill ulti นะครับเซอุสเปิดโหมดเซอุสนะครับทำ damage ใส่ศัตรูหนึ่งตัว ความเสียหาย ห้าร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ต้องกดซ้ำหกตัวนะครับ ห้าบ้าง แล้วก็เปิดสถานะจู่โจมให้กับตัวเองนะครับ เป็นเวลา สามสิบ วินาที แล้วก็ค่าการยิงเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สามสิบ วินาทีนะครับ ตัวนี้เมื่ออัพ ห้า ดาวนะครับ ความแม่นยำเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายจากการยิงอีก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้ แล้วก็สุดท้ายอันนี้โบนัสจริงๆ ฟื้นฟูเกรด ulti เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ โอ้โห เร็วมาก โอ้ มันจะเอามายิงไอ้นี่แน่เลย ไอ้เจ้านั่นน่ะ ตัวสีแดงอ่ะ วี ทู Assault นะครับ คือตัวนั้นถ้ามันเปิด เปิดโล่ปุ๊บใช่ไหม มันจะหลบ อ่า มันจะ Perfect Guard นะครับ ป้องกันสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้ ulti ก่อนแล้วโดน โดนไอ้ วี ทู Assault นะครับ อันนั้นแสดงว่า เออ ก็เป็นไปได้นะ แต่ว่ามันคนละสีนะ อาจจะยากนิดนึง แต่ แต่ก็เป็นไปได้นะครับ อ่ะ แล้วก็ ในส่วนของ skill ที่หนึ่งนะครับ ความแม่นยำเพิ่มขึ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ อัตราการหลบหลีกเพิ่มขึ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ อัตรา critical ลดลง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า เล่นตัวนี้ไม่ต้องใช้ อี ซี เอ นะครับ เพราะว่ามันลดอัตรา critical ตัวเองนะ แล้วก็ทุกครั้งที่เปิดการใช้งาน ulti นะครับ การเพิ่มขึ้นของเกรด อี เอ็กซ์ จะลดลง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ก็คือเริ่มมา ulti ทีเดียวแล้วเลิกเลย ที่เหลือเป็น damage ธรรมดานะครับ ซึ่งตอนหลังๆนี่ก็ damage ธรรมดาเยอะนะ ในส่วนของ skill ที่สองนะครับ ก็เพิ่ม Max Cap Damage นะครับ ของอาวุธที่สามเท่านั้นนะ สองแสน นะครับ แล้วก็เมื่อ เอช พี เหลือมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ ค่าการยิงจะเพิ่มขึ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เมื่อ เอช พี เหลือมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าการยิงเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เหมือนพวกสาย sniper ทั่วไปนะ แล้วก็เมื่อมี เอช พี เหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ อัตราการโจมตีก็คือความแม่นยำนะ เพิ่มขึ้นอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือถ้าเกิดเลือดลดลงมานิดนึง มันก็จะตีเบาลงแต่ว่าแม่นขึ้นนะครับ ประมาณนั้น ตัวนี้ Hit Magazine ก็ เจ็ดจุดห้า คะแนนนะครับ ค่า stat เด่นไปเนื่องค่า range เมื่อขับ mobile suit ที่เป็น attribute สีเหลืองนะครับ ความแม่นยำเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อขับ sniper นะครับ ความแม่นยำเพิ่มอีก สิบห้า ก็คือเน้นแม่นนะครับ แล้วก็ skill ที่สอง เมื่อขับ mobile suit ที่เป็น prototype ความแม่นยำเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมเน้นความแม่นยำเยอะจัง แล้วก็เมื่อขับ mobile suit ที่อยู่ในหมวด High Mobility นะครับ อัตราการหลบหลีกเพิ่มขึ้น เป็น sniper ที่หลบได้นะ ดูแปลกๆนิดนึงนะครับ อืม แล้วก็เมื่อขับ mobile suit ที่เป็น High Fire Power นะครับ ค่า range เพิ่มขึ้นอีก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สามสิบ วินาทีแรกของการต่อสู้ เออ อันนี้ค่อยน่าสนใจหน่อย แล้วก็เมื่อขับ mobile suit ที่เป็น Rival นะครับ ค่า range เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที เมื่อสร้างความเสียหาย stack ได้ สิบ ครั้งนะครับ แล้วก็เมื่อ Mobile Suit อยู่ในหมวดสหพันธ์โลกนะครับ Earth Federation ค่า range เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วิ เมื่อทำ damage ได้นะครับ stack สิบ ครั้ง เออ ตรงนี้ค่อยดีหน่อยนะครับ ตอนแรกคิดว่าถ้ามีแต่ความแม่นคือไม่ไหว อันนี้ยังยังพอว่านะ คือมีค่า range ค่ายิงเพิ่มมานะครับ อ่ะสำหรับไวไรเดอร์กับคริสเมกาซี่ผมว่ามาสัปดาห์หน้า นะ แล้วก็ช่วงปลายเดือนนะครับ ตู้ limited น่าจะเป็น New Gundam Double Fin ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น generic สีเหลืองนะครับ คะแนนอยู่ที่ แปด คะแนน เป็นหุ่นตัวเอกนะ สำหรับความสามารถในตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวดูดีว่าเขาเขียนจำกัดความว่ายังไงบ้าง คือเน้นเรื่องการโจมตีและป้องกัน เออ รู้สึกว่ามันจะเปิดหลบสมบูรณ์ได้ด้วยนะ ตัวนี้นะครับ สิบแปด วิ คือมีทั้งตีแรงแล้วหลบได้นะครับ อ่ะมาดูรายละเอียดกันนะครับ skill ulti นะครับ Double Fin Funnel สร้างความเสียหาย หกร้อยเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ใส่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับ แรงนะเนี่ย แต่ว่าต้องกดได้ ห้า บ้างนะครับ ซ้ำหกตัว แล้วก็เพิ่มความเสียหายจากการยิงนะครับ ให้ตัวเอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ damage จากการยิงเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วิ แล้วก็สร้างสถานะจู่โจมนะครับ Assault Mode สิบ วิเช่นกันเมื่อเปิด ulti นะ แล้วก็ตัวนี้เมื่ออัพ ห้า ดาวนะครับ ความแม่นยำเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้ beam damage นะครับ เพิ่มขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ แล้วก็ฟื้นฟูเกจ ulti มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหลอดตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ อัตราการหลบหลีกเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สามสิบ วินาทีแรกของการต่อสู้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ skill ที่หนึ่งนะครับ Max Cap Damage นะครับ เพิ่มขึ้น สองแสน นะ แล้วก็ เปิดสถานะจู่โจมนะครับ เป็นเวลา สิบ วิ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ แล้วก็ beam damage เพิ่มขึ้น สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีเมื่อทำ damage ได้นะครับ stack ได้ สิบ ครั้ง อัตรา critical ลดลง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ ตัวนี้ เล่นกับ อี ซี เอ ไม่ cri นะครับ มันเหมือนจะเปลี่ยนยุคแล้วนะ คือ อี ซี เอ กำลังจะตกยุคนะครับ ถ้าเกิด สอง ตัวนี้เข้ามานะ อัตรา critical ลดลงนะครับ ในส่วนของ skill ที่สองนะครับ อ่า ตรงนี้ มันจะมีการเปิดสถานะหลบหลีกสมบูรณ์ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ เป็นเวลา สิบแปด วิ คือเริ่มมาหลบสมบูรณ์เลย ตัวนี้นะครับ โห เอามาดึง damage ไอ้นี่ ตัวม่วงออกนะเนี่ย เริ่มมาหลบสมบูรณ์เลย สิบแปด วินะครับ แต่ว่า ulti ก็ยังโดนเหมือนเดิมนะ แล้วก็ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ ความแม่นยำของอาวุธที่สามจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมถึง beam damage นะครับ ของอาวุธที่สาม จะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ ก็คือยิงแรงยิงแม่นมีหลบสมบูรณ์ด้วย นะ สีอย่างเดียวคือ critical หายไป แต่มันกำลังจะหมดยุคแล้วนะครับ ยุค cri ใกล้แล้ว เพราะว่าพวก Perfect Guard มาแล้ว ในส่วนของ Amuro Ray นะครับ คะแนน แปด เช่นกันนะ ค่า stat ค่อนข้างสมดุลนะครับ ค่า range reaction นะครับ ค่า resistance ถือว่าสูสี ตัวนี้ skill ที่หนึ่งนะครับ เมื่อขับ mobile suit ที่เป็น attribute สีเหลือง ความแม่นยำเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ แล้วก็เมื่อขับสาย generic ความแม่นยำเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอ้ย เห็นความแม่นยำแบบนี้แสดงว่าบอสต้องหลบเก่งแน่เลย นะครับ ดูดูทรงแล้ว <laughs> ในส่วนของ skill ที่สองนะครับ เมื่อขับ mobile suit ที่เป็นสงคราม First Neoxion นะครับ เอ้ย เดี๋ยวดิ ไม่ใช่ เป็น Second นะครับ สงคราม Neo Zeon War ครั้งที่สอง Second Neo Zeon War นะครับ ค่า range เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีเมื่อสร้างความเสียหายนะครับ เมื่อทำ damage ได้ stack ได้ สิบ ครั้ง เยอะนะ แล้วก็เมื่อ mobile suit เป็น Psycho Frame นะครับ ค่า range เพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วิ stack ได้ สิบ ครั้ง โห ตรงนี้นี่รวมไป สามร้อย <laughs> แค่สองอันอีก สามร้อย อย่างแรง แล้วก็ เมื่อขับกันดั้มนะครับ ค่า range เพิ่มขึ้น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้ แล้วก็เมื่อขับ เครื่อง ผู้บัญชาการนะครับ Commander Type อ่า ตรงนี้ค่า range เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ แล้วก็เมื่อขับ mobile suit ที่เป็น Protagonist นะครับ เครื่องตัวพระเอกนะ ความแม่นยำเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิทุกครั้งที่เปิดการใช้งาน ulti นะครับ แล้วก็ เมื่อ mobile suit เป็น Earth Federation นะสหพันธ์โลกนะครับ ความแม่นยำเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อ ulti ตรงนี้จะเพิ่ม สิบ วิเช่นกัน ก็คือ เหมือนกันเลยนะครับ ทรงเดียวกันเลยคือเปิด Assault Mode เพิ่มความแม่นยำและเพิ่มความแรงนะครับ ก็คิดว่าเป็น สอง ตัวนี้แหละนะ ใน patch หน้านะครับ แล้วก็ปลายเดือน สำหรับผมมองว่า สอง ตัวนี้มันเป็นตัวที่เอามาเล่นในกิจกรรม แล้วก็ไว้ใช้แก้ทาง arena เฉพาะทางบางทีมมากกว่านะครับ เอ่อ ถ้าเกิดไม่ได้อยากแบบ เก็บชัยชนะตลอด เอาตัวที่ได้เปรียบจริงๆ ข้ามได้ทั้งคู่นะครับ แล้วไปรอดีโอม่วงเน้นๆดีกว่านะครับ อ่ะโอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ หากใครที่ชอบนะ อย่าลืมช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ